ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจให้เด่นที่ศูนย์ฟันที่ศูนย์นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ชุดสามตัว สามสี่หนึ่ง แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจให้เด่นที่ ห้า และ หก ฟันที่ ห้า ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ชุดสามตัว ห้าสี่ศูนย์ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ